สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสำหรับโครงการเราชนะนะคะ โครงการเราชนะสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ทุกท่านสามารถ เข้าไปลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับสถานที่ลงทะเบียนนะคะ ก็คือธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนท่านสามารถไปได้ สิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมไปนะคะ ก็คือบัตรประชาชนนะคะ ธนาคารกรุงไทยเนี่ยเขาอาจจะเตรียมหน่วยบริการเคลื่อนที่ไปให้ท่าน เพื่ออำนวยความสะดวกให้ท่านใน สถานที่ต่างๆ ท่านก็คอยติดตามข่าวคราวจากผู้ใหญ่บ้าน กำนันหรืออบต.หรือหน่วยงานที่ท่านเกี่ยวข้องนะคะ ว่าจะต้องไปลงทะเบียนที่ไหนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้หลังจากที่ท่านไปดำเนินการที่ธนาคารกรุงไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการ ท่านก็จะได้รหัสบัตร ของบัตรประชาชนนะคะ หกหลักมา ทำไมถึงได้รหัสบัตรหกหลักมา เพราะว่าหลังจากนั้นท่านจะใช้บัตรประชาชนเนี้ยค่ะ ก็คือเงินจะเข้าในบัตรประชาชนนี้นะคะ วงเงิน เจ็ดพัน บาทจะเข้าภายในสองเดือนนะคะ ก็ท่านสามารถใช้บัตรประชาชนไปซื้อของใช้จ่ายตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะได้นะคะ งวดแรกเลยนะคะสำหรับผู้ที่ ในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ลงทะเบียนวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ งวดแรกของการได้รับเงินก็คือก้อนแรกก็คือวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับเงินแบบตกเบิกนะคะ ก็คือ สี่พัน บาทรวดเดียวเลย ก็คือ เพื่อนๆเนี่ยเขาจะได้ไปก่อนใช่ไหมคะ กลุ่ม กลุ่มแรก กลุ่มแรกๆ กลุ่มที่สองจะได้ไปก่อน เสร็จแล้วเรากลุ่มสุดท้ายเราก็ จะได้เท่ากันกับเขานั่นแหละค่ะ แล้วก็ พอสัปดาห์ถัดไปนะคะ ก็จะได้รับเงินอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาททุกวันศุกร์นะคะ แล้วก็ระยะเวลาการใช้เงินนะคะ ไม่ ไม่ต้องกังวลว่าใช้เงินไม่หมด ในสัปดาห์นี้ในเดือนนี้แล้วจะโดนหักเงินไหมนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าท่านสามารถใช้เงินก้อนนี้นะคะ เจ็ดพัน บาทนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ แล้วก็ สำหรับท่านที่ผ่านการตรวจสอบและผ่านเงื่อนไข คิดว่าส่วนใหญ่ก็ ก็น่าจะได้นะคะ เพราะว่า ถ้าท่านไม่มีเงินเก็บรวมเกิน ห้าแสน บาท ท่านก็มีสิทธิ์ได้อยู่แล้วในฐานะประชาชนคนไทยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Sonya Variety ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ